30 นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ดประเด็นร้อนมากมาย จนคุณต้องหยุดกิจกรรมทุกอย่างและฟังครับ
ไม่ว่าเราจะชอบมันหรือไม่ก็ตาม กลางวันกลางคืน มืดกับสว่าง สุขกับทุกข์มันก็มาเยี่ยมเยียนเราอยู่ดี แทนที่เราจะท้อใจแทนที่เราจะร้องไห้ ผมว่าเราใจมาร้องเพลงกันดีกว่า หัวใจไม่ได้มีไว้ให้ใครรังแก เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นเดี๋ยวไม่นานก็จาง เดี๋ยวมันก็มีทางไป ท้อไปก็เท่านั้นท้อทำไม มายิ้มให้มันจะดีไหมที่ว่ามีแค่ใจทักทายกัน วันที่ทุกข์ใจจะมาเมื่อไรก็เมื่อนั้น แต่วันที่สำคัญคือวันที่ฉันเข้าใจ ใจที่ไม่ท้อ พอจะทานไว้ มันก็ไม่เท่าไหร่อย่าท้อใจ อีกไม่นานสายลมก็พัดมา หวานไปก็มีคมหวานทุกวันก็เอียน คมมีให้พอเป็นยา ร้องไห้ก็เท่านั้นร้องเพลงดีกว่าวันไหนที่มีแต่ปัญหาคอยเดินเข้ามาร้องเพลงกัน วันที่ทุกข์ใจจะมาเมื่อไรก็เมื่อนั้น แต่วันที่สำคัญคือวันที่ฉันเข้าใจ ใจที่ไม่ท้อ พอจะทานไว้ มันก็ไม่เท่าไร อย่าท้อใจ อีกไม่นานสายลมก็พัดมา เคยไม่เข้าใจ ก็ทำไม ต้องเป็นเรา ใจ เริ่มเบาๆเมื่อเรา เริ่มเข้าใจ ว่าวันที่ทุกข์ใจจะมาเมื่อไรก็เมื่อนั้น แต่วันที่สำคัญคือวันที่ฉันเข้าใจ ใจที่ไม่ท้อ พอจะทานไว้ มันก็ไม่เท่าไรอย่าท้อใจ อีกไม่นานสายลมก็พัดมา วันที่ทุกข์ใจจะมาเมื่อไรก็เมื่อนั้น แต่วันที่สำคัญคือวันที่ฉันเข้าใจ ใจที่ไม่ท้อ พอจะทานไว้ มันก็ไม่เท่าไร อย่าท้อใจ อีกไม่นานสายลมก็พัดมา อีกไม่นานสายลมก็พัดมา
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ True Insider Weekend นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยนะฮะเราขออนุญาตคืนกำไรให้คุณผู้ชมนะครับด้วยบทเพลงเพราะๆจากพี่ๆวงนั่งเล่นขอกราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเล่นสดๆแบบนี้นะคะ
โอ้รู้สึก ฮะ
ขาดอีกหนึ่งสดค่ะ
อะไรครับ คุณหมายถึงเครื่องดื่มใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวไว้ก่อนก็แล้วกันนะ ตอนนี้เนี่ยนะฮะขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวแวะไปพักกันสักครู่นะฮะแล้วช่วงหน้ากลับมาเราจะยกเวทีคืนให้กับพี่ๆวงนั่งเล่นครับ
ทำใจมันก็ง่ายดี ทำดีมันไม่ง่ายได้
มันมีกระแสข่าวมาว่าพี่ๆวงนั่งเล่นเนี่ยจะวางปากกาแล้วจริงหรือเปล่าครับ
วงนี้มีกระแสด้วยเหรอ
เธอคือดอกไม้ที่บานในที่ลับตา เธอคือดอกหญ้าถ้าใครไม่มองก็ไม่เห็น
วงนั่งเล่น กลุ่มคนที่รักในการร้องเพลง แต่งเพลง และเล่นดนตรี เรียกว่าเป็นศิลปินตัวจริงของวงการครับ ที่สร้างสรรค์ผลงานเพลงที่มีเอกลักษณ์ในแบบฉบับของตัวเอง เนื้อเพลงที่สื่อสารด้วยภาษาที่ไพเราะ สละสลวย แต่เข้าใจง่าย และดนตรีสบายๆแนวอะคูสติก กับสมาชิก 9 คนคือ เป๋ากมลศักดิ์ ตุ่นพลเทพ พงษ์อิสรพงษ์ ป้อมเกริกศักดิ์ แตนเสกสิทธิ์ ตุ๋ยพรเทพ ตูปิติ เก่งเทิดไทย และโอสราวุธ วงดนตรีชั้นครูที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินนักร้องในวงการเพลงหลายคนครับ กับเพลงที่เป็นอมตะเช่น เล่าสู่กันฟัง
ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้
เพียงแค่ใจเรารักกัน
เพียงอยู่ในวงแขนคุณ อบอุ่นในหัวใจ
ประเทือง
วายวายนี่ไอ้มาเทืองนี่หว่า
คนไม่มีวาสนา
ฉันมันไม่มี วาสนา
ขีดเส้นใต้
ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก
ปาฏิหาริย์
อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป
ที่กล่าวมานี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของผลงานที่วงนั่งเล่นได้สร้างสรรค์ตลอดกว่า 30 ปีที่ผ่านมา ทำให้เพลงและนักร้องหลายๆคนได้แจ้งเกิดและเป็นที่รู้จักครับ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินเหล่านี้เองที่เป็นเหตุผลที่เราควรทำความรู้จักกับวงนั่งเล่นและเพลงของวงนั่งเล่นที่สะท้อนตัวตนในแบบอินไซต์ครับ
แล้วฝันมันก็ผ่านไป ทำใจว่ายังไม่ถึงวัน สายน้ำก็เหมือนกับความฝันมันไม่มีวันย้อนมา เหมือนคำอำลาอะไร ทางที่รักแต่คงไม่มากพอ ไม่ท้อแต่ไม่ได้ทุ่มเท แล้วฝันมันก็ห่างเก อยู่ในทะเล คลื่นลม แล้วจมลงกลางทะเล อยากจะทำแต่ไม่ทุ่มเท ลังเลเลื่อนลอยเลวไหล ไม่มีทางจะถึงที่หมาย ต่อยเห็นเส้นชัยก็คงไปไม่ถึงถ้าเรา ไม่ทุ่มเท ทำใจมันก็ง่ายดี ทำดีมันไม่ง่ายได้ รู้งี้จะทุ่มให้หมดใจ ก็ได้จะมานั่งบน ให้ใครบางคนรำคาญ เสียงใครบางคนรำคาญ อยากจะทำจะไม่ทุ่มเท ลังเลเลื่อนลอยเลวไหล ไม่มีทางจะถึงที่หมาย ต่อให้เห็นเส้นชัยก็คงไปไม่ถึงถ้าเรา ไม่ทุ่มเท ทำใจมันก็ง่ายดี ทำดีมันไม่ง่ายได้ รู้งี้จะทุ่มให้หมดใจ ก็ได้แต่มา นั่งบน ให้ใครบางคนรำคาญ ก็ได้แต่มา นั่งบน ให้ใครบางคนรำคาญ ขอบคุณครับ
โอ้ยเพราะมาก
พวกเราต้องขอบคุณพี่ๆมากกว่านะฮะโอ้โหอุตส่าห์มาเล่นให้เราฟังสดๆถึงนี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเองก็คงจะได้ยินเหมือนกับผมนะฮะว่าเพลงของวงนั่งเล่นเนี่ยนะฮะทุกๆเพลงที่เราเคยได้ยินเนี่ยนะครับเนื้อหาเนี่ยจะไม่ใช่เนื้อหาแบนๆหรือว่าเนื้อหาที่มันดาดๆอยู่ทั่วไปที่เราเคยได้ยินนะครับถ้าเป็นเรื่องความรักก็มักจะเป็นความรักที่มันมีแง่มุมที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งกว่านั้น
โอ้ย ฟังแล้วมันใกล้ตัวจริงๆค่ะ
การจะเขียนเพลงอย่างนี้นี่มันต้องมีปัจจัยอะไรบ้างครับในการที่จะทำขึ้นมา
หนึ่งต้องมีความรัก
ครับ
แน่ๆแหละมีความรักแล้วก็ มี ขวนขวายมีความรู้
ครับ
แล้วก็ อย่างที่คุยกับกันไว้ก่อนหน้านี้ก็คือว่ามีประสบการณ์
<laughs> ใช่ ครับ
เพลงนี้ครับชื่อเพลง ไม่ทุ่มไม่เทไม่ถึง
ฮะ
อันนี้ได้ inspiration มาจากพี่เต๋
อ๋อ
อเรานี่แหละ
โอ้
ครับ
เดี๋ยวให้พี่ตุลเล่าให้ฟัง
ก็คือ อย่างพี่เต๋อเคยคุยกับทีมงานไว้นะว่า เวลาเราทำงานอะไรเนี่ยแต่งเพลงเนี่ย ทำให้มันสุดๆเพราะว่าไม่งั้นถ้าเผื่อ เพลงมันออกไปแล้วเนี่ยเราแก้อะไรไม่ได้ละ ถ้าเผื่อเราทำไม่สุด แล้วมันไม่ work เราจะมานั่งเสียดายทีหลัง
อ
ค่ะ
สู้เราทำไปืแล้วแล้วมันจะยังไงก็ตามแต่เราก็รู้สึกว่าเราได้ทำ
ม
สุดแล้วไม่งั้นเราก็จะมีคำพูดว่า รู้งี้จะมีในเนื้อเพลงเมื่อกี้ว่า
อ๋อ
จับประเด็นตรงว่ารู้งี้เนี่ยที่เราเคยบ่นกันนะ
ใช่
แล้วเราเอามาแต่งมาขยายเป็นเพลงนี้
ค่ะ
อืม
อันนี้ชื่อเล่นนะครับเพลงชื่อเล่นชื่อรู้งี้
รู้อย่างนี้
รู้งี้
รู้งี้
ตอน แรกชื่อ
แบบชื่อสั้นๆรู้งี้นะฮะ
เพลงที่คุณอาแต่ง
เรียกพี่สิเรียกพี่
พี่ก็ได้โอเคค่ะ
บัดซบ พี่ หยาบคายมาก
พี่ค่ะ เพลงที่แต่งประเทืองเนี่ยค่อนข้างจะแรงแล้วทำไมถึงอยากจะแต่งเพลงแนว แบบนั้นนะคะมันแรงอ่ะ มันไม่แรงไม่โดนด่าเหรอคะ
เพลงประเทืองเนี่ยคุณผู้ชมคงจะจำกันได้นะครับของศิลปินคือคุณไทยธนาวุฒิ
ค่ะ
วายวายนี่มันไอ้เทืองนี่วาเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่แรงเนอะ
ของมีประสบการณ์แล้วนะ
อ๋อเคย
เจอประสบการณ์นะคะ
ก็อย่างที่บอกก็คือว่าเพลงนี้พี่ไม่ได้ร้องเองแต่พี่ร้องเองพี่ก็คงไม่แต่งแต่พอดีไทยธนาวุฒิเนี่ย คือไทยเนี่ยเขา ก็มีไอเดียเขาอยู่ดีๆเขาก็พูดขึ้นมาตอนนี้เราไปแต่งเพลงสมัยนั้นนะครับ
ครับ
ไปอยู่ด้วยกันแล้วเขาก็อยู่ดีๆเขาก็พูดมาเขาอยากแต่งเพลงเนี้ยเขาพูดถึงคนพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกบอกว่าว้ายว้ายว้ายนี่มันกระเทยนี่หว่า พี่ก็บอกว่าเฮ้ยมันจะฟังไม่ดีมันจะดูไม่ดี
ค่ะ
มันเหมือนว่าเราไปเป็นลูกดาวเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเปลี่ยนเป็นประเทือง ซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนรักกันเป็นเพื่อนรักกันสมัยเรียนมาด้วยกัน
ไม่เจอกันนาน
ไปเจอกันนานมาเจออีกทีหูสวยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ ก็เลยเป็นเพลงเป็นที่มาของเพลงประเทือง
ครับ
ครับ
ฮิตมากเลยนะคะเพราะหนูก็ร้องได้ง่ายดี
อ๋อเหรอ
<laughs> มันติดหูจริงๆนะครับแล้วก็ถามอันนี้ถามแทนแฟนๆหลายๆท่านนะครับว่ามันมีกระแสข่าวมาว่าพี่ๆวงนั่งเล่นเนี่ยจะวางปากกาแล้วจะไม่เขียนเพลงให้ใครร้องแล้วจริงๆหรือเปล่าครับ
ใช่ติดหูมาก
ไม่จริงครับ
กระแสมาจากไหนครับ
วงนี้มีกระแสด้วยเหรอ
พี่ชายก็ใจดีนะแต่งเพลงให้แบบซีรีส์ด้วยนะ
<laughs> ยังยืนยัน
AF The Series
เพลงอะไรนะเพลงอะไรเพลงอะไร
ใช่เพลงอะไรนะคะ
เฝ้าคอย
เฝ้าคอย
ครับ
แต่เป็นเพลงที่จริงๆอาแต่งนานแล้วนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
original เป็นปั่นร้องจากนี้ทางรายการเขาสนใจก็เลยเอาเพลงนี้ให้เขาแล้วก็ไปเป็นทีมนักแสดงร้องใหม่
และนั่นก็คือส่วนหนึ่งนะฮะเท่านั้นเองนะครับกับการพูดคุยในวันนี้นะฮะเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะกลับมาฟังเพลงเพราะๆกันต่อจากวงนั่งเล่นนะครับผมสักครู่เดียวกับ
ค่ะ
True Insider Weekend ครับ
เนี่ยคนพวกนี้ เขาเป็นเหมือนดอกไม้ในที่ลับตานะ คือเขาเป็นดอกไม้ที่สวยมากๆแต่เบิร์นก็เป็นบานอยู่ในที่ที่ไม่ค่อยมีใครเห็น
เธอคือดอกไม้ที่บานในที่ลับตา เธอคือดอกหญ้าถ้าใครไม่มองก็ไม่เห็น